นี่ก็เริ่มที่อันกล้วยนี่เพิ่งลง หว่างอันก่อนฝน ก่อนเข้าพรรษานะจ๊ะ เอาลง เบิ่งเพิ่นถืกฝนดูงามจ้ะ ปลูกไว้ สิปลูกไว้อยู่อันแปดหลุม แต่สิได้อยู่เจ็ดหลุม เพราะว่าอันหลุมหนึ่งเพิ่นตาย แบบว่าตอนไปขุดเอานั่น อยู่นาน่ะเนาะ ไฟไหม้เขา นี่ หลุมนี่ได้สองหน่อ ปลูกเอง เฮ็ดเอง อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ที่เจ้าของปลูกปีที่แล้วคือกันจ้ะ ปีนี้อันเพิ่นแทงขึ้นได้อันนี้แล้ว ปีหน้าคือสิได้หน่ออันไว้ได้กินอยู่ดอกเบิ่งทรง นี่ก็ปลูกปีที่แล้วจ้ะ ลง นี่จ้ะ มุมกว้างเนาะ อันโซนนั้นสิเป็นผักเม็กที่ย่างผ่านมาจ้ะ พุ้นน่ะ อันนั้นก็บักพร้าว พร้าวน้ำหอม นี่ก็บักพร้าว บักพร้าวต้นนี้ปลูกหลายปีแล้ว อันนี้ก็โซนอีก อัน สิพยายามปลูกอันหน่อไม้จ้ะ อันโซนนี้สิปลูกหน่อไม้ฮวกเนาะ ฮวกนี่เป็นฮวกหยังวะติ ฮวกอันเทิงภูเขาละจ้ะ เฮาเอาพันธุ์เขาไว้ ปลูกเอง เพื่อว่าเฮาอันขึ้นเขาบ่ไหว เฮาก็เก็บในฮั้วในสวนเฮาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้หม่อนมัลเบอร์รี่ ก็ได้กินหน่วยเขาอยู่เด้นี่ ลงได้ 2 ปีแล้ว โอ้ย กองทัพยุง อันนี้คืออันหน่อไม้ฮวกที่เจ้าของปลูกไว้ มีห้าเหง้าอยู่นี่ ได้กินแล้วจ้ะ พุ้นน่ะ นี่แหละ อันนี้ได้หลายปีแล้ว ปลูกไว้อยู่นี่มีห้าเหง้านี่ได้กินจ้ะ แต่ว่าปีนี้นะบ่อยากเว้าบ่อยากพากย์เนาะ เจ้าของปลูกไว้เฮ็ดไว้ ผู้เขามาจอบขนาดในฮั้วในสวนเฮานั่นเนาะ เว้าไปกะจั่งว่าล่ะ กะสิฮู้ๆ กันอยู่ดอก อดบ่ได้ทนบ่ได้เด้ข่อย อันเฮาเฮ็ดไว้แล้วเบิ่งดู เอาจนนั่น ปีนี้ข่อยฮอดบ่ได้หน่อไม้ เพราะว่าหยัง เขามาอั่นเอาในฮั้วในสวนเฮาแล้วข่อย คันข่อยปากแฮงปากดังไปก็หาว่าเฮาบ่ดี ข่อยฮอดบ่ได้หน่อไม้ไว้ได้กินปีนี้ ก็เบิ่งเจ้าว่า อันนี้ห้าเหง้าอยู่นี่ปลูกไว้นี่ ได้อยู่ได้กินอยู่ปีที่แล้วได้จนนั่นเฮ็ดเป็นหน่อไม้ซิ่งพุ้นละ ปีนี้ข่อยบ่ได้เลย แต่ว่าสิได้มาเฮ็ดอันความสะอาดอยู่ฝนหมดนี่ ร่มรื่นจ้ะ เอาบรรยากาศในสวนมาให้เบิ่ง โซนนี้นี่สิปลูกใหม่ หลายเหง้าหลายหลุมอยู่จ้ะ หน่อไม้ฮวกนี่แหละ ถึงกิมซุง ถึงฮวก ถึงไผ่บงหวาน ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งจ้ะ เฮ็ดผู้เดียวเด้อนี่ <laughs> เนี่ย แต่ว่าอันเฮ็ดช่องยูทูบเพิ่งลงเฮ็ดใหม่เนาะจ้ะ ก็ขอกำลังแรงใจ อย่าดราม่ากันเด้อ คันว่าถ่ายภาพมือสั่นมืออันนี้ก็ดี เฮ็ดใหม่ บรรยากาศ มือถือถ่ายกับมือถือโลโซเด้อจ้ะ <laughs> บ่ทันได้มีต้นทุนหลายเนาะ เฮาเฮ็ดใหม่เฮาก็อยากถ่ายทอดให้เบิ่ง อันนี้ก็สิแม่นบักนาวจ้ะ เอามาปลูก โซนฝั่งนี้ก็สิเอากล้วยลงแหน่ กล้วยน้ำว้านี่แหละ จะว่าเป็นพันธุ์เตี้ย อันนี้ก็สิแม่นบักม่วงนะจ๊ะ บักม่วงนี่ก็ซื้อมาหลายสายพันธุ์อยู่จ้ะ ปลูกไว้ มักอยู่มักกิน กล้วยก็ออกปีแล้ว ปีงามงาม เฮาย่างลงมาชมฮั้วชมสวนที่เฮาปลูกไว้ ผลผลิตเพิ่นออกมา เฮาก็ชื่นใจเนาะจ้ะ โอเคเนาะจ้ะเนาะ จบบรรยากาศกับอากาศสดชื่นสดชื่น บ้านสวนเนาะจ้ะเนาะ ปู๊นท้องฟ้า สวัสดีจ้า ขอกำลังแรงใจนะเด้อจ้าเด้อ อย่าดราม่ากันเด้อ เฮ็ดใหม่ภาพบ่สวยบ่งามก็ขอโทษขออภัยจ้า ขอบคุณค่ะ